Holy moly, moly, moly. Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับเอิญรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ตรงขงเบ้งนั่นเอง วันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า Ddi นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่นสเปคแคปยกสูงนะคะ สีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ก็คือสีฟ้านั่นเอง มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองรถมือเดียวสภาพดีนะคะ แนะนำเป็นที่นี่เลยนะคะ มีบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก เก้าสิบ วันเลย ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สามเส้นพร้อมโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลาง ทะเบียนรถ สาม ทพเท่านหนู แปดเก้าสองห้า ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยถัดมาเลยนะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ในกรอบของดวงไฟมาให้กับลูกค้าเรียบร้อย พร้อมด้านล่างนะคะ ที่มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้านะคะ เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ขัดด้วยโครเมียมนั่นเอง สีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือสีฟ้าด้วย ด้านล่างตัวรถนะคะ มาพร้อมล้อแม็กหัวน็อตหกรู ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย หัวน็อตทุกจุดอยู่ครบ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ไปด้วยนะคะที่หยับขึ้นบันไดด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ มาพร้อมกับด้านบนนะคะ ที่มีโลโก้ Highlander มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีของกระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ด้านบนตัวรถนะคะ ติดในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวกระจกนะคะ เดิมๆเลย นี่ กระจกเดิมต้องบอกก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเก็บรายละเอียดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองนะคะว่าใหม่และสวยกว่าตอนนี้แน่นอน ถัดมาเลยเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นตัวสเปคแคปนะคะ ด้านท้ายมีในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วย ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โลโก้ Isuzu DMAX อยู่ครบนะคะ ด้านหลังตัวรถที่เหยียบขึ้นบันไดนะคะ กันชนด้านท้ายไม่บุบไม่ยุบไม่ย้วยนะคะ โครเมียมเป็นสีโครเมียมทั้งสองฝั่งแบบนี้ พร้อมกับที่จับนะคะ เป็นโครเมียมเลย แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้านบนตัวไล่ฝ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยโลโก้นะคะ ดี ดี ไอ ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกันนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ เรามาดูโครงสร้างกัน หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ เดิมๆเลย สภาพคือสวยอยู่นะสำหรับรถนะคะ เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดนะคะ รับรองว่าใหม่กริบแล้วก็สวยกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถกันบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมกับตัวออปชันนะคะ ที่มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้กระจกออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็อีกฝั่งจะยังไม่ใช่ออโต้คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวปรับเลนกระจกนะคะ เป็นออโต้เลย ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับตัวจอนะคะ นี่ หน้าปัดดิจิตอลวิทยุนะคะ สามารถเชื่อม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ AUX ก็รองรับแล้วนะคะ USB ก็ได้ด้วย นี่ Air Manual นะคะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำเปิดแคปได้ โครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย นี่ ภายในคือใหม่มากๆนะคะ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะ เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆเลย สภาพสวยเลยนะคันนี้ ราคานะคะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ปี สิบเจ็ด สีฟ้าเครื่องดีเซลนะคะ ไมล์ หกหมื่น โล เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นมากๆ เพราะว่ารถสวยสภาพดีที่สำคัญนะคะ ไมล์น้อยเลย สีหายากด้วย เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้กับลูกค้าได้รับชมกัน เดี๋ยวเปิดในส่วนตัวเครื่องกันเลย ค่ะลูกค้านะคะ มาดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ISUZU DDI หนึ่งจุดเก้า นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ ที่สมรรถนะในการวิ่งเป็นของดีเซลด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องของคันนี้นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ยังเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ที่แก้มตัวรถแล้วก็ฝากระโปรงก็ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเช่นเดียวกัน นี่เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย สติกเกอร์นะคะ ที่ฝากระโปรงก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขเทรดตัวรถก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆ สวย นี่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว ISUZU DMAX คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว Space Cab ยกสูงนะคะ สีฟ้านะคะ มาพร้อมตัวรถนะคะที่จะได้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์นะคะ หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากจะเข้ามา test ขับคันนี้นะคะ ก็โทรนัดหมายกับเอิญได้เลย อยู่แถวเสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ แถวย่านมีนบุรี บอกเลยว่าที่นี่นะคะ มีแต่รถสวยๆให้กับลูกค้าได้เลือกเลยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ